ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นเตยหอมบนกำแพงค่ะ ต้นเตยหอมเป็นไม้ต้นพุ่มเล็ก ขึ้นเป็นกอ ใบเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับเวียนกันเป็นเกลียวขึ้นไปจนถึงยอดนะคะ ใบเป็นทางยาว สีเข้ม ขอบใบเรียบ บางใบที่ปลายใบจะมีหนามค่ะ ในใบจะมีกลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหย สีเขียวจากใบเป็นสีของคลอโรฟิลล์นะคะ ใช้นำมาแต่งขนมและอาหารได้ค่ะ เตยหอมเป็นพืชสมุนไพรที่มีใบหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว บวกกับมีรูปทรงใบเรียวยาวและมีสีเขียวสดสวยงาม เราจึงนำเตยหอมไปใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ใช้เป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร ทั้งอาหารคาวอาหารหวานค่ะ หรือนำมาประดิษฐ์ประดอยเพื่อความสวยงาม ตลอดจนใช้ในงานสำคัญต่างๆนะคะ เราจึงนิยมปลูกเตยหอมกันแทบทุกหลังคาเรือนค่ะ เมื่อรูปแบบของที่อยู่อาศัยเปลี่ยนไปนะคะ การเพาะปลูกเตยหอมจึงเปลี่ยนไปตาม ไปตามรูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละคนค่ะ เมื่อก่อนอาจจะมีการปลูกลงดินอย่างเดียวนะคะ ปัจจุบันนี้อาจจะปลูกลงกระถาง ปลูกลงถุงดำ หรือปลูกไว้ตามที่เหมาะสมของแต่ละบ้านนะคะ ที่บ้านย่าย่าปลูกไว้บนกำแพงค่ะ และเตยหอมแตกกอสวยงามมากค่ะ นี่คือต้นเตยหอมอยู่ในล้อรถบนกำแพงบ้านบริเวณหน้าบ้านค่ะนี่คือเตยหอมที่ปลูกลงในกระถางดินเผา เมื่อครั้งปลูกแรกๆนะคะ ปลูกเพียงต้นเดียว หนึ่งปีผ่านไปค่ะ เตยหอมก็แตกกอ มีใบมากมายค่ะ นี่อยู่บริเวณหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ อ่ะ ตรงนี้จะโดนแดดมากค่ะ แต่เตยหอมก็อยู่ได้นะคะ รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง เพราะตรงนี้จะโดนแดดจัดครึ่งวันเลยค่ะต้นเตยหอมจะอยู่ได้ทั้งที่ร่มรำไรและกลางแจ้งนะคะ กลางแจ้งหมั่นรดน้ำ หรือเอาน้ำใส่ขวดนะคะ และเจาะรูแล้วไปวางไว้ที่โคนต้นเตยหอมก็ได้ค่ะ นี่คือต้นเตยหอม ใส่กระถางนะคะ ปลูกอยู่บริเวณหลังบ้าน เตยหอมนี้อายุประมาณหกเดือนค่ะ อ่า เพื่อนๆ ถ้าดูคลิปเก่าๆ ย่าย่าทำวิธีปลูก ได้นำเสนอคลิปไปแล้วนะคะ เนี่ยพอหกเดือน ประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ ผ่านไปเราก็ได้เตยหอมเป็นกอใหญ่เลยค่ะ สะดวกในการใช้งานนะคะ ตรงนี้อยู่หลังบ้าน อยู่ใกล้กับครัวค่ะ เวลาเข้าครัวต้องการใช้ใบเตยหอม ก็สะดวกมากๆค่ะ ได้ใบเตยหอมสดๆเลยค่ะ บริเวณนี้เป็นต้นเตยหอมที่ปลูกลงดินนะคะ ปลูกไว้ริมริมเรือนผักกูดค่ะ ด้านในเป็นกอผักกูดนะคะ ย่าย่ามีหน่อเตยหอมก็เลยมาฝังไว้ในดินแถวนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะเวลาเราตัดนะคะ ยอดเขาจะด้วนอย่างนั้น แต่เขาจะเกิดลูกเล็กๆขึ้นมานะคะ เป็นหน่อเล็กๆเกิดขึ้น ก็จะมีหน่อเตยหอมเกิดขึ้นเยอะค่ะ ขยายพันธุ์ไปไม่รู้จบนะคะ เพื่อนๆปลูกต้นแรกก่อนนะคะ พอเราตัดต้นแรกนะคะ ตัดยอดเขาก็จะแตกหน่ออ่อนๆมาเยอะ ตรงนี้เป็นบริเวณเดียวกับที่ผักกูดนะคะ นี่ยอดผักกูด <laughs> เก็บได้ เก็บได้เรื่อยๆค่ะ นี่ขอพ้นมาผักกูดหน่อย ผักกูดนี่เก็บได้เรื่อยๆค่ะ อยู่ด้วยกันได้นะคะ กับเตยหอม เพราะเป็นไม้ใบเหมือนกัน และเป็นไม้ที่ชอบน้ำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว ทำคลิปเตยหอมเสร็จต้องไปเก็บผักกูดมา กินแล้วล่ะค่ะ เพราะยอดเยอะมากค่ะ ใบเตยหอมนอกจากมีประโยชน์ในการทำอาหาร หรือทำขนมหวานได้แล้วนะคะ ใบเตยหอมนำไปต้มนะคะ จะมีสารหอมระเหยนะคะ ออกฤทธิ์ ช่วยดับพิษร้อนภายในร่างกาย ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยบรรเทาโรคเบาหวาน ช่วยลดอาการอ่อนเพลีย และยังบำรุงหัวใจได้อีกด้วยนะคะ สามารถปลูกเพิ่มในพื้นที่บริเวณบ้านที่เหลือว่างอยู่ ใช้พื้นที่เพียงน้อยนิดเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะปลูกลงดิน ปลูกลงกระถาง หรือใส่ถุงดำค่ะ